สวัสดีชาว Five Nights at Freddy's ทุกท่านนะพบกับรายการ Five Nights at Freddy's Theory รายการที่คุณไปเรียนรู้สนุกของเราครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาเสนอทฤษฎี 2 ทฤษฎีนะฮะ ใน Five Nights at Freddy's 4 นะครับ ก็นะฮะหัวข้อแรกนะฮะเป็นเรื่องของ เด็กเขียวบนมินิเกมและโปสเตอร์ในเกม Five Nights at Freddy's นะครับคุณอาจจะถามว่าเป็นใครนะครับคำตอบก็คือ มันก็เป็นเด็กที่เป็นผู้ทำลายตัว Mangle นะฮะ คุณอาจจะถามว่าเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดรูปให้ดูนะ นึกภาพออกป่ะฮะ นี่ฮะ ตัวมันคือตัวนี้นะฮะ คุ้นๆไหมฮะ นั่นแหละ อีกแล้วนั่นแหละอีกแล้ว <laughs> นะคุณรู้สึกคุ้นๆกับมันไหมฮะ นั่นแหละครับ มันก็คือตัวที่มันวิ่งไล่ Mangle ใน Mangle Quest ใน Five Nights at Freddy's 3 นั่นเองครับ และนอกจากมันจะอยู่ใน Five Nights at Freddy's 3 มันยังอยู่ใน Five Nights at Freddy's 2 ด้วยนะครับ ใน Mangle เอ้ย ใน Kids Cove นะฮะ เราจะเห็นมันอยู่ในตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นมันอยู่ตรงนี้ กลมๆนี่นะฮะ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ไอเด็กเขียวๆที่ถืออะไรดำๆนี้นะฮะ นั่นแหละฮะ แล้วเราก็เจอเด็กตัวนี้ครับ เราไม่รู้ว่ามันคือคนเดียวกันหรือเปล่านะฮะ คือมันเสื้อเขียว กางเกงลายคล้ายๆกัน รูปร่างคล้ายๆกันนะฮะ นั่นแหละครับ คือ ผมคิดว่ามันโผล่ใน Five Nights at Freddy's 4 ได้ยังไง และฉากไหนที่ผมมา ดู ก็คือฉากตรงที่ว่า มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะฮะ ที่ นี่ฮะ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง นี่ตรงที่มันหันกล้องฮะ นี่เราเห็นเสื้อของเด็กนะฮะ มันเป็นสีเขียวไงฮะ แต่เราไม่รู้นะฮะ ไอ้สีขาวๆนี่คืออะไรนะฮะ แต่เราโฟกัสไปที่เสื้อสี เขียวนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ในตู้เสื้อผ้าครับ นี่ฮะ เราเห็นตู้เสื้อผ้ามันไหมครับ นี่มีสีเขียว นะฮะ แล้วคุณอาจจะถามว่า เอ้า ก็แค่สีเขียว แล้วมันผิดตรงไหนอะ คือมันผิดไงฮะ คือถ้าเกิดมันไม่ใช่เสื้อสีเขียวเนี่ย แล้วมันจะโผล่มาให้เราเห็นชัดขนาดนี้ได้ไงฮะ คือแบบสกอตไม่มีแบบ สกอตทำไมถึงแบบโชว์สีเขียว แบบตะการตาแบบนี้เลยฮะ คือแบบมันใช่เลยฮะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย มันน่าก็จะแบบ สีอื่นแบบสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีนู่นสีนี่ที่มันไม่ใช่สีเขียวไงฮะ แต่ทีนี้ฮะ มันมาทั้งสองที่เลยฮะ สองตรงนี้นะฮะ มาทั้งในตู้เสื้อผ้า แล้วตู้เสื้อผ้าเนี่ย มันมีช่องแค่นิดเดียวไงฮะ แล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย มันออกมาแบบเขียว มันเขียวเลยอะ เนี่ย มันเขียวเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้มันก็เขียวเหมือนกันน่ะ รูปร่างเสื้อนะฮะ มันก็คล้ายๆกันด้วย มันอาจจะเป็นเสื้อของเด็กคนนั้นจริงๆก็ได้นะฮะ นะฮะ แล้วก็ เราลองมาดูกันนะฮะ ว่ามันอยู่ฉากไหนของ Five Nights at Freddy's 2 Trailer นะฮะ มันก็อยู่ตรงเริ่มเนี่ยแหละฮะ ที่เราแคปมานะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้เลยฮะ นี่ ตรงนี้นะฮะ มันอยู่ตรงนี้เลยฮะ นี่สองตรงนี้เลยนะฮะ ที่ผมไปแคปมาก็คือ2ตรงนี้ จุดเดียวกันป่ะฮะ จุดเดียวกันฮะ นี่จุดเดียวกัน คือมันโผล่ใน trailer เลยไงฮะ มันโผล่ใน trailer หยุด โอเคนะฮะ จบสำหรับเคสเด็กเขียวแล้วนะฮะ ต่อไป Easter egg ที่ผมจะให้เจอนะฮะ ก็คือ Easter egg ตุ๊กตาเฟรดดี้ Plushie นะฮะ มันคือตัวอะไรนะฮะ คุณอาจจะถามว่ามันคือตัวอะไร เราลองมาดูตรงฉากนี้นะฮะ ฉากที่เขียนว่า Watch your back นะฮะ เราดูนะฮะ เห็นอะไรไหมฮะ ข้างหลังฮะ ใช่ครับ หลังตุ๊กตา Baby Nightmare Freddy มันจะมี Baby Plushie อยู่อีกตัวหนึ่งครับ นั่นแหละครับ มันมีไงฮะ นี่ฮะ ผมก็ทำการเพิ่มแสงให้ดูแล้วนะฮะ ซูมเข้าไปฮะ ตรงนี้คือหูนะฮะ หูของไอ้ Freddy Plushie ตัวนั้นนะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือส่วนตัวนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ มันใช่ปะฮะ ตรงนี้มันหมวกนะฮะ คือมันใช่ฮะ มันก็ไม่ได้อื่นใดเลยนะฮะ มันเป็น Easter egg หรือมันวางอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว หรือว่าตุ๊กตาครับ เอ้ย หรือว่า Baby Freddy ตัวนี้นะฮะ มันได้ทำการครองตัวนี้เอาไว้ นั่นแหละครับ คือผมก็รู้สึกสงสัยนะครับว่ามันจะมาทำไมนะฮะ ในเมื่อที่ว่าเราก็มีเฟรดดี้ตัวนี้อยู่แล้ว แต่ทำไมมันยังมีเฟรดดี้ตัวข้างหลังอีกนะฮะ เราก็ทำการเปิดซ้ำเปิดดูนะฮะ ถ้าเกิดเราลอง slow มันอีกรอบนะฮะ เราลอง slow มันดู เนี่ย มันเจอป่ะฮะ คุณเจอมันหรือเปล่าฮะ เจอมันหรือเปล่าฮะ ทุกคนเจอมันหรือเปล่าฮะ ถ้าไม่เจอเราจะซูมให้ดูนะฮะ สักครู่ฮะ คอมมันกาก โอเค แล้วก็แคปมานะฮะ แล้วก็ซูมเข้าไปเลยนะฮะ เซฟก่อนนะฮะ เซฟเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ลองไปดูที่เดสก์ท็อปกันนะฮะ ลองเปิดไปดู มันมีไหมฮะ จะสังเกตได้ว่า มันก็ยังไม่มีนะฮะ คือมันก็ไม่น่าจะบางชิดขนาดนั้นนะฮะ นี่ฮะ คือตอนแรกคิดว่าไม่มีหรอก หลังๆมันก็มีนะ นี่ตรงนี้เห็นว่าพิกเซลเล็กๆตรงนี้นะอยู่ข้างหลัง แสดงว่าเฟรดดี้ตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นตัวที่ ถือเฟรดดี้แบบ ตุ๊กตาไว้หรือเปล่า หรือมันมีอะไรเกี่ยวข้องกัน คือมันตัวเล็กไงฮะ แล้วมันแบบ คือมันตัวเล็กแล้วมันคิดว่าตุ๊กตาเฟรดดี้เนี่ยเป็นอะไรเราไม่รู้นะฮะ เราต้องรอเกมออกอย่างเดียวนะฮะ นั่นแหละ รอวันที่ 8 สิงหาคมแล้วก็จะรู้นะฮะว่าไอ้ตุ๊กตาเฟรดดี้เนี่ยมันจะอยู่บนเตียงเราอยู่แล้ว หรือไอ้ตัว Baby Nightmare เนี่ยมันจะถือไว้หรืออะไร หรือมันจะโผล่มาเป็น Easter egg นะฮะ ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็มาแค่เสนอทฤษฎีแค่นั้นเองฮะ 2 ทฤษฎีนะฮะ หวังว่าท่านผู้ชมก็จะได้น่าจะได้ทฤษฎีใหม่ไปลองคิดทบทวนกันดูนะฮะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย